เออพอ
เอา
อีกหน่อย
เอาลุยเลยลุยเลย
โอเค เอาวันนี้ มาเด้อครับ มาแซ่บๆกันมีแต่ของแซ่บๆเลยนี่
อ๋อมองไม่เห็น
เข่าจนเย็น
ไม่ถึง
ได้บ่
ไม่ถึง
โอ้ย
หืม วันนี้พ่อตังค์ให้
โอ้โห เนี่ยกินดีหมึกผัดน้ำดำ
ไหน
ได้อันอหย่างก็เหรอแก
เชียงหอย
งหอย แกงหอยใบชะพูแล้วก็หมึกต้มน้ำดำแล้วก็ไข่
อืม
ผัดไข่ใส่แตง
หมึกต้มน้ำดำซึ่งมากมาก
อร่อย
หมึกไข่พร้อมค่ะ
อืม
กินน้ำมันปุ๊บ ลิ้นดำปั๊บ
นี่แกง
อ๋อ
แต่ว่ามันอร่อย
หอย
ไข่ด้วย
แกงหอยใส่กะทิใส่แซ่บดี
แซ่บ <laughs>
ครับ
หอยเหนียวบ่ มัน
เพิ่มกิน
หอย
สุกโพด
แม่
เชอรี่
เพิ่มกินหัวใหญ่นี่เหนียวเลย
อืม มาครบทีมมุมนี่
กินข้าวเจ้า
ครบทีมเลยมื้อนี้
อืม
พวกกัดแซ่บบ่
ไข่
อร่อย
อร่อย
อืม
อืม
อืมอืม ปลาหมึกน้ำดำ
อร่อย
อืมเอาวางไว้ อันเขาเฮ็ดขายอ่ะ น้ำมันสิโค้นเลยเด้เหนียวอ่ะ แล้วก็ดำปีๆเลย
ดำกว่านี้เหรอ
อืม
ดำมันสีดำอ่ะ
ก็ดำไง
แซ่บ
มาเดี๋ยวตักให้อีกไข่
เหรอ
เอาไหม
ถึงอ่ะเออ
ถึงไหม อ่ะ
อืมหมุนมาเลยอ่ะอืม
โอ้หมุนลืมไป
ไข่หนึบหนึบ
ข้าวเสือมันก็คือเหนียว
อืม
พี่ว่ามันไม่เหนียว
เหนียว
โอ้ยมาแล้วค่ะแซ่บๆน้ำกันค่ะ
ลืม
นี่อย่างเฟรมลืมอย่าง
ตอนแรกเริ่มใส่มือ
โอ้ยลืมข้าวอ่ะ
อืม
วันนี้ไม่มีผัก
ไม่มี บ่รู้สิเอามากลับหยัง
จานก็มี
มีแต่ตัวไข่ๆค่ะ ท้องอ้วนๆ
อืม แบบไข่มันคือบ่ค่อย
อร่อย
ที่ถูกอยู่ค่ะ
ไม่มี
อืมผมไม่อยู่
อยู่กับพ่อ
อืม
อ๋อ
แม่ไข่มันคือบ่ค่อยหนึบคือจั่งมื้อที่กินตอนแรก
มื้อใด รอบก่อนน่ะบ่
ครับ
ค่ะ
จักแล้ว ให้แซ่บอยู่เดะล่ะ
ครับแต่รอบนั้นไข่มันออกหนึบๆแหน่
อืม เฮ็ดรอบก่อนเพิ่นนี่เพิ่นบ่กล้ากิน
มันสีดำเลย
เพิ่นว่าน้ำคือดำแถวนั้น
อืม
บ่จักแนวแซ่บ
อร่อย
น้ำมันดำ
แม่แกะน้ำให้หน่อยแกะไม่ได้
จะพิมพ์กะพิมพ์เห็นพิมพ์กับกะ
ตอนแรกก็คิดว่ามันเป็นเผ็ดซะอีก
ลองแม่อาจชิมน้ำพี่ก็เลยแซ่บ
อืมไข่เต็มท้องเลย
ก็บอกว่าไข่
อืมไข่แท้
แล้วก็ไข่ไง
ก็หมึกไข่แหมเอามาเฮ็ด
มันก็ชอบน้ำมัน
ใช่
น้ำนี่เหรอ
ชอบ มันอร่อย
มันสิหวาน น้ำหมึก
อืม
น่ะคือสิว่านะถ้าเป็นหัวแบบ หอยจูบอะจะมันหัวหน่อย
อืม
มันว่าสิแซ่บว่ามันบ่เหนียว
อันนี้ไปใช้ตำปลา พอดีเลย แซ่บ
หัวใหญ่ๆจั่งซี้ล่ะเหนียว
อืม
ยำไปโลดแต่จี้หนังก็ยังกิน
พอ
อืม
ถ้าใส่ตาไปแป๊บเดียวกินเยอะขนาดนี้เลยล่ะ
อืม
มันสิมีคนเพิ่มเข้าอยู่เดะเนี่ย
พ่อท้องใหญ่
<laughs> เริ่มแล้วแหละ
ตัวเล็กแต่ท้องใหญ่
อืม
พร้อมแต่ท้องใหญ่
กินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนหรอกพ่ออะ
อืม
แค่น้ำหนักขึ้นเฉยๆ
กินหลาย
น้ำหนักขึ้นแต่ว่า
ไม่อ้วนแต่น้ำหนักขึ้นใช่ไหม
ไม่อ้วน
ไม่
<laughs> ยังไง
พอพ่อกินไปแล้ว กินไปแล้วไปชั่งน้ำหนักแล้วมันขึ้นแล้ว พอมาอีกวันมันก็ลงละ
<laughs> ใส่พลังงานไงลูก
แล้ววันพ่อก็ทำงานเนาะ
อืม
หอมตะไคร้ใบมะกรูด
วันนี้น่าจะอิ่มง่าย
อืมกินเยอะ
วุ้นเนาะ
หมุนอีกหมุนอีกยังไม่ถึง
จัด3เมนูเลยค่ะมื้อนี้ <laughs> ซดน้ำก็อร่อยเด้อ
น้ำมันดำยิ่งอร่อย
น้ำนัว
เราลิ้นดำ
ซดเบิ้ง
น้ำมันแซ่บ
ยังไง
ทดตามเลยกินใบบักกูดพร้อม
เพิ่มเข่าค่ะเพิ่มเข่าเพิ่มเข่านิดหน่อย <laughs> แซ่บ แม่ก็เฟรมเพิ่ม
นั้นก็กินไม่หมดเลย
อาหาร
กินดีๆผมก็
ตอนเด็กน้อยตอนเด็กๆมักขนาดนี้
อ่ะ มันตักไม่ถึง
ผัดไข่ใส่แตง
ใช่
อยู่ใกล้ๆก็ตักไม่ถึงเหรอ
ตอนเด็กพ่อชอบมากเนี่ย
โปรดแล้ว
อาหารโปรดเลย
ไปชอบทุกอย่าง
ไข่คั่ว ไข่คั่วพ่อก็ชอบมาก
อืม
เมนูเกิดบ่เมนูไข่
อืม
ต้มโดนโพดตัว
อ๋อต้มดูต้มเหนียวดิ
ไม่ ไม่เลย
เขาต้องปรุงอิหยังเรียบร้อยแล้วก็เอาหอยทิ่มใส่แล้วเอาขึ้นเลยปรุงหม้อ
อืม
มันสุกหลายมันเหนียวอยู่แล้วหอย เชอรี่
ต้องให้มันพอดีว่ะ
ทำไมตอนแรกๆมันไม่เหนียวอะ หมึกอะ
หืม
ทำไมตอนนี้มันเหนียว
ว้ายเริ่มอิ่มก็เริ่มเหนียวตัว
<laughs>
ขนาดข้าวยังนำไปด้วย
จัดไปเฟรมนี่ไข่
ผมครับ ปลาหมึกขายดี
วันนี้ดู อาจจะแบบไม่มีลมแต่ว่ามันหนาวนะ
เป็นซื้อมาต้ม
หนาวเย็นนะ
หนาวหนาว เมื่อคืนเพิ่งเปิดพัดลมนอน
เอ้า
แม่นี่แหละไปปิดให้ ตลอดเลยเฟรมวื้อวื้อวื้ออยู่เสียงพัดลมอ่ะ
มื้อนี้มันร้อน
ร้อนตรงไหนหนาว
บ่เมื่อคืน
เปิดแล้วเจ้าของใกล้หลับก็คือต้องปิดไว้ บัดนี้มันก็นอนหนาวเด้ หนาวตายเด้
หนาวแข็งตาย เนี่ยเป็นอย่างนี้ประจำอ่ะ
ไม่ประจำ พี่ก็เปิด บางวัน
อืม
ผมพอแล้ว
เป็นเด็กแข้ง
ร้อนอิ่มแล้ว ไม่รู้ไปกินอะไรให้มันอิ่ม ก็ยังไม่ได้กินอะไร
อืม แซ่บ ใบผักอีเลิศ
ดีได้บ่เอามือกินเพราะฉะนั้นบ่ติดมือ
อิหยัง
ใบพะเอื้อ
อ๋อ
ปานปลาแดกพุ่นเด้อติดมือ
อืม
<laughs> เอากินมันติดมือบ่เพิ่นเรียกว่ากินมันบ่ติดนะ
ติด เวลากินแกงอ่อมอิหยังที่ใส่อันผักอีเลิศ อ่อมน่องงัวอ่อมอิหยังอะ
ติดอ่ะ
อ่อมเนื้อ จั่งซี้ล่ะอยู่ติดมือจนฮอดแลงอะจนฮอดอาบน้ำเข้าไปนอนก็ถูกกลิ่นคือเก่า มื้อใหม่พู้น กลิ่นมันแรง
ถึงพวกนี้ถึงจะหายอ่ะ
กินด้วยน้ำ
กินกับข้าวเหนียวแห้งคักมันติดกันติดมือล้างบ่ออก
ที่ยังกินตำบักหุ่ง ติดคนทนงาน
อืม
หนาวหนาว
อืมแซ่บแซ่บแซ่บ
หนาว
แซ่บอยู่ผู้เดียวครับ
ซุมนี้เข้าเบิดแล้วพอแล้วเติมสองเที่ยแล้ว นั่งดีๆนะคะตีนสิ้น
อืม
หนาวอ่ะ หนาว
อืม
หนาวก็ต้องไปเปลี่ยนกางเกงเอาไปละ ใส่กางเกงขายาว
อืม โอ้ อิ่มไม่แซ่บ
เอาเด้อค่ะบัดนี้สิไปละค่ะ
สุดท้ายหมูเลย
ไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดี
ครับ
ะ
ครับ